สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Aoey Thinking วันนี้นะครับก็ได้มีข่าวเกี่ยวกับประธานโอลิมปิกฟิลิปปินส์นะครับ ได้ยอมกัมพูชาตั้งแต่ยังไม่เริ่มกีฬาเลย เพราะทางกัมพูชานะครับมีกีฬาแปลกๆ แล้วก็มีการจำกัดโควต้านักกีฬาจำกัดชนิดกีฬาที่ตัวเองสามารถเอานักกีฬาใส่เข้าไปได้เต็มที่ แต่นักกีฬาชาติอื่นๆเนี่ยได้แค่นี้นะ มีการจำกัดนักกีฬานะครับทำให้โอกาสลุ้นเหรียญของเราเนี่ยน้อยลงไปอีก แต่ของทางเจ้าภาพเนี่ยสามารถใส่ได้เต็มจำนวนเลย แบบนี้ก็รู้กันอยู่ใช่ป่ะว่าแบบใครโอกาสได้มากกว่า แล้วมันก็ไม่ควรทำอย่างนั้นไหม โดยทางอับราฮัม โทเลนติโน ประธานโอลิมปิกฟิลิปปินส์ได้บอกในที่ประชุมนะครับว่า เราจะส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันให้มากชนิดที่สุด หวังว่าเราจะทำได้ดีกว่าครั้งที่แล้วที่ได้ที่ 4 เรายอมรับว่าโอกาสที่เราจะได้ที่ 1 คงไม่มีทางเป็นไปได้ คงเป็นเรื่องยากที่เราจะชนะกัมพูชาในการเป็นเจ้าเหรียญทองในครั้งนี้ แต่เราก็ต้องตั้งเป้าหมายในการเป็นที่ 2 ถ้าไม่ใช่ที่ 2 เราก็ต้องได้ที่ 3 หรือที่ 4 มาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันนะครับ เรามาดูคอมเมนต์ชาวไทยกันนะครับ คอมเมนต์แรกนะครับ กีฬาสานสัมพันธ์ หรือกีฬาสร้างความแตกแยก คอมเมนต์ต่อมานะครับ ไม่ใส่ดีดลูกแก้วก็ดีแค่ไหนแล้ว <laughs> คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขอให้เป็นจุดเริ่มต้นในการกำหนดชนิดกีฬาสากลเท่านั้น ในการแข่งซีเกมทุกครั้ง คอมเมนต์ต่อมานะครับ กุนขแมร์เท่ากับกุมขมับ <laughs> คอมเมนต์ต่อมานะครับ ยังไม่เคยเห็นซีเกมครั้งไหน เละเทะน่าเกลียดเท่านี้เลย ความแบบว่าความจุดๆๆออกหน้าออกตา หน้าด้านหน้ามึนที่จ้องเจ้าแต่เหรียญทอง โดยไม่คำนึงถึงคำว่ากีฬาหรือมิตรภาพในอาเซียน คอมเมนต์ต่อมานะครับ อยากจะให้ไทยไม่ต้องส่งนักกีฬาไปร่วมแข่งขัน แต่ก็เห็นใจนักกีฬาฝึกซ้อมกันมา คอมเมนต์ต่อมานะครับ เก็บแรงไว้แข่งเอเชียนเกมเถอะไปแบบเนี้ย คอมเมนต์ต่อมานะครับซีเกมยิ่งจัดยิ่งเลอะเทอะไปกันใหญ่ ทุกชาติเจ้าภาพจ้องจะเอาเหรียญอย่างเดียว ไม่มองเป็นกีฬามิตรภาพของภูมิภาคไปแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะครับ ส่งเด็กไปเล่นก็ได้แบบนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ กีฬาหลักก็จำกัดนักกีฬาชาติอื่นไม่ให้ส่ง เท่ากับว่าอยากได้เหรียญทองคนเดียวจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เดี๋ยวตอนเราจัดแข่งคัดลายมือภาษาไทยซะเลย ก็จะเห็นนะครับว่ามันเป็นหลาย ๆ ครั้งนะครับที่ชาติที่เป็นเจ้าภาพกีฬาซีเกมเนี่ย มักจะมีเรื่องแบบนี้บ่อยครั้ง ซึ่งผมก็แบบแปลกใจนะว่าเฮ้ยจริงอยู่ที่เป็นเจ้าภาพมีสิทธิ์ที่จะจัดการหลาย ๆ อย่างแต่นอกไหมมันก็ควรที่จะให้ความเคารพในแต่ละชาติด้วย ให้แสดงความแบบความยุติธรรม ความมีมาตรฐาน นี่ถ้าเกิดแบบไปแข่งในระดับโลกระดับเอเชียแล้วจัดแบบเนี้ยมันจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ประเทศขนาดไหนนะครับ แล้วก็สำหรับผมนะ มันไม่ควรตั้งแต่จำกัดการส่งนักกีฬาในแต่ละชาติแล้ว อย่างนี้ทำไมไม่แบบไม่ต้องให้นักกีฬาแต่ละชาติส่งมาเลยล่ะ แบบทุกชนิดกีฬานึกออกไหม ไอกีฬาพื้นบ้านไม่เท่าไหร่ครับ แบบเอากีฬาแต่ละนะของชาติเจ้าภาพมาใส่ อันนี้ก็แบบพอยอมรับได้ว่าเผยแพร่วัฒนธรรมนู่นนี่นั่น เพิ่มโอกาส แต่การไม่ให้แต่ละชาติส่งนักกีฬามาคืออะไรนะครับ อย่างนี้การเป็นเจ้าเหรียญทองมันก็ง่าย ก็แค่ว่าแบบไม่ต้องส่ง ไม่ต้องให้นักกีฬาแต่ละชาติส่งมา ให้นักกีฬาชาติเดียวส่งมาแล้วที่เหลือก็คือ แบบว่าไง ไปรำบนเวทีนะ ไป วิ่ง ในสนามแข่งนิดหน่อยนะครับ แป๊บเดียวก็ได้เหรียญ แบบนี้ผมว่ายังจะดูง่ายสำหรับเขาอีกนะครับ แต่ผมรู้ ที่แบบต้องมีแต่ละชาติ เพราะว่าแบบเหมือนกับอะไร มีคนไปเที่ยว มีคนไปเก็บตัว นักกีฬาเก็บตัวสร้างเศรษฐกิจรอบๆในการแข่งนั้น แต่ว่าแบบ มันชัดเจนเกินไปอ่ะ ดังนั้นสำหรับผมนะ ถ้าไทยไปแข่งด้วยเนี่ย ต้องเอาให้อยู่ ต้องแบบอัดให้หนักนะครับ คือแพ้ก็ต้องยอมรับ ว่าแบบ อาจจะเป็นเรื่องของกรรมการไหม เรื่องของความไม่คุ้นเคยในกีฬาของเขา แต่ หลักๆคือเราอัดเต็มที่เลยอะ เอาแบบว่าไง ไม่ใช่กีฬาตัวเอง แต่ว่าแบบเจ๋งอะ หรืออาจจะ หรือลดความสำคัญของกีฬาพื้นบ้านในเจ้าภาพนั้นลง แล้วก็เก็บตัวนักกีฬาไปแข่งในรายการสำคัญอื่นๆดีกว่า เพราะว่าการทุกการแข่งมันส่งผลต่อความมั่นใจนักกีฬา ผมเคยเห็นนักกีฬาไทยร้องไห้ เพราะว่าแบบทำดีที่สุด แต่ว่าเหมือนกับมีปัญหาเรื่องของ การตัดสินอย่างเงี้ย เราลองคิดดูนะครับ นักกีฬาซ้อมมาเป็นปีอ่ะ เขาทุ่มเทแรงกายแรงใจทุกอย่าง แล้วสุดท้ายคือเขาโดนแบบเนี้ย ผมว่ามันไม่ควรป่ะ ถ้าในระดับเอเชียระดับโลกนี่ว่าไปอย่างนะ เพราะว่าแบบพวกนี้เขามีมาตรฐานสูง ก็นี่คือผลของการอยากชนะมากเกินไปนะครับ อยากชนะมันดี แต่ว่าถ้ามันแบบต้องทำให้เกิดความไม่ยุติธรรม เกิดความแบบเอารัดเอาเปรียบ แล้วมันแบบ เกินคำว่าความเกรงใจเนี่ย ผมคิดว่า ในอนาคตซีเกมอาจจะเป็นรายการที่ให้ความสำคัญน้อยลงนะครับ ก็คิดเห็นยังไงบ้างครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ